กระทั่งการเข้ามาของเครือข่ายฟุตบอลที่แข็งแรงมากอย่าง Red Bull Group พวกเขาได้ส่งทาง Red Bull Salzburg ที่นำโดยคริสโตเฟอร์วิเวลให้มาเจรจาคว้าตัวเชชโก การเข้ามาร่วมวงของซาลซ์บวร์กพวกเขาจ่ายเงิน 2 ล้านปอนด์ให้ดอมซาเล่ทันที เป็นการปิดดีลปาดหน้าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปีแรกกับทีมใหม่ เขายังไม่ได้โอกาสกับทางซาลซ์บวร์กเพราะว่าสโมสรให้เชชโกไปยืมตัวที่ FC ลิฟเฟอริงในลีกรองของออสเตรีย 2 ปีที่ออกไปยืมตัวทำให้แข้งรายนี้ ปรับตัวกับฟุตบอลลีกออสเตรียได้มากขึ้นเขาลงสนามไป 44 นัด แต่มีส่วนกับประตูถึง 28 ลูก จากฝีมือของเด็กวัยแค่ 18 ปีทำให้ Red Bull Salzburg ตัดสินใจนำมาใช้งานต่อในปี 2021 นี่คือการตัดสินใจที่เสี่ยงไม่น้อย จากการที่เอาดาวรุ่งวัยแค่ 18 ปี ให้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลัก แต่มันคือเรื่องปกติของสโมสรอย่าง Red Bull Salzburg เพราะ Salzburg ใช้เวลาแค่ 2 ปีปั้นดาวรุ่งชาวสโลวีเนียให้เริ่มมีชื่อเสียงโดยผลงานคือยิงจ่ายรวม 40 ลูกจากการลงสนาม 79 นัด สุดท้ายเบนยามิน เชชโกได้ออกเดินทางไปต่างลีกอีกรอบ แต่ไม่ใช่ในพรีเมียร์ลีก เพราะว่าซาลซ์บวร์กตกลงขายกองหน้ารายนี้ให้กับ RBLeipzig สโมสรในเครือของ Red Bull ที่ราคา 24 ล้านยูโร ฤดูกาลแรกในเยอรมันตัวของเบนยามิน เชชโกลงสนามไป 42 นัด 18 ประตู 2 แอสซิสต์ช่วยกระทิงแดงแห่งเมืองเบียร์คว้า top four ไปเล่นยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ในปีล่าสุด ฟอร์มที่โดดเด่นของไลป์ซิชก็เริ่ม drop ลง คู่แข่งเริ่มจับทางได้มากขึ้น ส่งผลให้ทีมจากที่คว้า top four ในปีก่อน กลับร่วงลงมาอยู่อันดับที่ 7 ไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปเลยแม้แต่รายการเดียว ทว่าผลงานส่วนตัวของเชชโกก็ยังมีตัวเลขที่เข้าขั้นดูดีเพราะทำไป 21 ประตู 6 แอสซิสต์จากการลงสนาม 46 นัด